ปั๊มน้ำมันแบรนด์ยักษ์ใหญ่แห่งหนึ่งของโลก ตัดสินใจ ขายธุรกิจกิจการของน้ำมันใน2ประเทศ ทั้งมาเลเซียทั้งสิงคโปร์ แบรนด์นี้ยักษ์ใหญ่จริงๆครับเชลนั่นเองฮะ เป็นข่าวที่ฮือฮาออกมาเหมือนกันนะครับว่าบริษัทเชลซึ่งเป็นบริษัทพลังงานยักษ์ใหญ่ระดับโลกและเป็นระดับตำนานของโลกเลยนะครับโดยเฉพาะอยู่ในบ้านเรานี่ก็กว่า100 ปีเข้าไปแล้วนะฮะแล้วก็มีฐานที่มั่นอยู่ในสหราชอาณาจักรหรือว่าอังกฤษนี่นะครับได้เปิดเผยข่าวนี้ออกมาแล้วก็ยืนยันชัดเจนแล้วครับว่ามีการขายธุรกิจของบริษัทเชลที่อยู่ทั้งในสิงคโปร์แล้วก็อยู่ทั้งในมาเลเซีย จะหมายถึงการปิดฉากโบกมืออำลาจากในภูมิภาคอาเซียนเลยหรือเปล่าก็ยังไม่สามารถพูดได้ชัดเจนครับแต่ว่าในมาเลเซียกับสิงคโปร์เนี่ยถือว่าเป็นฐานที่มั่นด้านพลังงานที่เชลเข้าลงทุนมาเป็นระยะเวลาอย่างยาวนานเหมือนกันนะครับแต่ปรากฏว่าในที่สุดขายกิจการออกทีนี้เราก็ต้องมาดูครับว่าเขาขายใคร และใครสนใจจะซื้อนะครับคือธุรกิจด้านพลังงานนี่ก็ถือว่ามีการเข้าออกพอสมควรนะฮะในช่วงหลายทศวรรษที่ผ่านมานะครับเอาเรามาดูแห่งแรกกันก่อนนะฮะก็คือที่ ประเทศมาเลเซียปรากฏว่าบริษัทเชลออกมายอมรับเลยนะฮะว่าตอนนี้เจรจาขายกิจการให้กับบริษัทซาอุดิอารามโก ซาอุดิอารามโกเนี่ยเป็นรัฐวิสาหกิจพลังงานใหญ่ที่สุดของประเทศซาอุดิอาระเบียพูดง่ายกับเป็นบริษัทที่ผลิตทั้งน้ำมันดิบแล้วก็กลั่นน้ำมันสำเร็จรูปแล้วก็พลังงานอื่นๆเบอร์หนึ่งเลยและเป็นรัฐวิสาหกิจซาอุด้วยนะฮะ ตอนนี้เขากำลังเจรจาขายตรงนี้ถามว่าขายอะไร ขายธุรกิจปั๊มน้ำมันของเชลในประเทศมาเลเซีย ทีนี้ปั๊มน้ำมันเชลในมาเลเซียเนี่ยใหญ่หรือเล็กใหญ่นะฮะ เขามีเครือข่ายของปั๊มน้ำมันหรือว่าสาขาของปั๊มน้ำมันในมาเลเซียของเชลเนี่ยเป็นอันดับ2ของประเทศนะฮะเพราะฉะนั้นถือว่าดีลนี้ดีลใหญ่เลยนะฮะกำลังขายปั๊มน้ำมันให้กับซาอุดิอารามโกจากซาอุดิอาระเบียนะครับทีนี้มูลค่าการขายธุรกิจปั๊มน้ำมันในมาเลเซียของเชลเนี่ยคนที่อยู่ในวงการเขาก็ดีดลูกคิดนะเพราะว่าเชลเขาไม่เปิดเผยตัวเลขอยู่แล้วว่าเขาขายเท่าไหร่ถูกไหมฮะ แต่ว่ากูรูในวงการอุตสาหกรรมพลังงานของมาเลเซียเนี่ยเคาะออกมาแล้วดีลนี้น่าจะมีไม่ต่ำกว่า 37,000 ล้านคือพันล้านดอลลาร์สหรัฐขึ้นไปนะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับถ้าเราดูกันจริงๆเนี่ยเราก็จะพบว่า ธุรกิจพลังงานหรือน้ำมันเอาแบบประเภทขายปลีกใกล้ตัวคนมาเลเซียมากที่สุดเนี่ยมีขาใหญ่ที่สุดก็คือรัฐวิสาหกิจพลังแห่งชาติของมาเลเซียเปโตรนัสจำแบรนด์นี้ได้ไหม เปโตรนัสเคยอยู่ในประเทศไทยนะครับ จำได้ว่าลองกลับไปค้นดูนะฮะในอดีตเลยนะครับ เปโตรนัสเคยเข้ามาในประเทศไทยนะแล้วสุดท้ายก็ม้วนเสือกลับมาเลเซียไปนะฮะ สำหรับเว็บไซต์ของเชลเนี่ยนะครับ เขาบอกเลยนะครับว่าปั๊มน้ำมันของบริษัทเชลเนี่ยที่มีอยู่ในทั้งหมดอาเซียนไม่ใช่แค่มาเลเซียนะฮะที่มีอยู่ทั้งหมดในอาเซียนเนี่ยมี950แห่ง ในแต่ละแห่งก็แน่นอนครับก็คงจะมีเจ้าตลาดในพื้นที่อยู่แล้วเช่นในประเทศไทยก็มีปตทเนี่ยมากสุดในมาเลเซียก็มีเปโตรนัสเนี่ยมากที่สุดแต่ในมาเลเซียเนี่ยปั๊มเชลก็ถือว่าเป็นอันดับที่2เนี่ยนะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับเชลยังไม่เพียงขายปั๊มน้ำมันในมาเลเซียนะฮะยังขายธุรกิจน้ำมันหล่อลื่นที่ใช้ในภาคอุตสาหกรรม ขายผลิตภัณฑ์น้ำมันดิบ ขายธุรกิจก๊าซธรรมชาติที่ตั้งอยู่ในรัฐซาราวักและก็รัฐซาบานะครับซึ่งเรื่องนี้ CEO ของบริษัทเชลคือนาย วาเอลซาวันเนี่ยนะฮะบอกว่าตอนนี้เชลเน้นที่จะทำธุรกิจที่สามารถทำกำไรได้ดีที่สุดและมากที่สุด 2 อย่างเชลขอ 2 อย่าง กลับไปเน้นทำธุรกิจพลังงานอะไรก็แล้วแต่ที่ให้กำไรดีที่สุดและมากที่สุด เพราะฉะนั้นแสดงว่าธุรกิจปั๊มน้ำมัน ธุรกิจน้ำมันหล่อลื่น ธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องของก๊าซธรรมชาติ ในภูมิภาคอาเซียนหรือเอเชียนั้นดูเหมือนว่ากำไรหดน้อยถอยลงไปจนกระทั่งคิดแล้วระยะยาวไม่คุ้มทุน ดีไม่ดีจะขาดทุนซะด้วยซ้ำนะครับนี่เป็นข่าวที่มาเลเซีย แต่ในขณะเดียวกันเชลที่สิงคโปร์เนี่ยนะฮะเขาก็บอกเหมือนกันนะว่า อันนี้จบและดีลจบเรียบร้อยเลย คือขายธุรกิจโรงกลั่นน้ำมันสำเร็จรูป แล้วก็ขายธุรกิจปิโตรเคมีทั้งหมดในสิงคโปร์เนี่ยนะฮะให้กับกลุ่มบริษัทร่วมลงทุนจากประเทศอินโดนีเซีย ซึ่งมีชื่อว่ายาวหน่อยนะจันทราอาซีแคปิตอลแอนด์เกรนคอร์อาเซียนโฮลดิ้งเอาเรียกสั้นๆ CAGP ก็เป็นว่าอินโดนีเซียได้ไปครับ ได้ในกิจการใหญ่ๆต้นน้ำเลยนะฮะ คือกลั่นน้ำมันสำเร็จรูปของเชล และก็ปิโตรเคมีของเชลทั้งหมดเลย ดีลนี้ไม่เปิดมูลค่าด้วยว่าตกลงขายไปได้เท่าไหร่นะฮะนั้นทำให้เชลเนี่ยนะครับก็ต้องยกธุรกิจทั้งหมด เช่นสวนอุตสาหกรรมเคมีในสิงคโปร์นะครับ หรือแม้แต่สวนธุรกิจเกี่ยวกับเรื่องพลังงานเชลทั้งหมดในสิงคโปร์เนี่ยให้กับกลุ่มทุนบริษัทร่วมลงทุนจากประเทศอินโดนีเซียนะครับสำหรับตรงนี้เนี่ยฮะถามว่าโอ้โรงกลั่นน้ำมันของสิงคโปร์เนี่ยใหญ่โตแค่ไหน และทำไมมาถึงจุดนี้เชลต้องขายนะครับมีตัวเลขหนึ่งนะฮะคือโรงกลั่นน้ำมันสำเร็จรูปของเชลในสิงคโปร์เนี่ยวันหนึ่งเขากลั่นได้เยอะเหมือนกันนะฮะ 237,000 บาร์เรลต่อวันนะครับ แล้วก็ยังกลั่นเอทิลีนได้ถึง 1 ล้านเมตริกตันต่อปีด้วยนี่นะครับ ทั้งสองแห่งนี้ก็ตั้งอยู่ในเกาะบูคอมของประเทศสิงคโปร์นะครับ แต่ต้องยอมรับนะฮะว่า โรงงานของเชลที่อยู่ในสิงคโปร์เนี่ยตั้งมานานแล้ว ถ้าเป็นภาษาชาวบ้านก็บอกว่าเป็นโรงงานเก่ามากเลย อายุ 63 ปี คือตั้งแต่ปี 1961 เป็นต้นมานะครับ ดังนั้นก็เลยทำให้เกิดการขายกิจการตรงนี้ออกไป ซึ่งก็คงต้องยอมรับครับว่า ในพักหลังๆเนี่ยบริษัทพลังงานซึ่งเคยเติบโตมากว่า100 ปีด้วยเรื่องหลักพื้นฐานเลยทำน้ำมันก็คือกลั่นน้ำมัน ขุดน้ำมันกลั่นน้ำมัน ขายน้ำมัน อันนี้หลักแต่ไหนแต่ไรของบริษัทพลังงานตั้งแต่อดีต จนก่อนที่จะมาเปลี่ยนโมเดลเรียกเป็นบริษัทพลังงาน คือไม่ได้จำกัดแค่น้ำมัน แต่ถึงนาทีนี้ก็ต้องยอมรับนะครับว่าหลายอย่างมันเปลี่ยนแปลงไปเยอะ เช่นความต้องการใช้น้ำมันนโยบายเกี่ยวกับเรื่องของการลดโลกร้อนนะฮะ การเกิดขึ้นของพวกพลังงานใหม่ๆ การเกิดขึ้นของพลังงานทางเลือก การเกิดขึ้นของการนำเอาพลังงานทางเลือกหรือพลังงานใหม่เนี่ยไปใช้ในแง่ของการบริโภครายวัน และออกมาเป็นผลิตภัณฑ์ใหม่อย่างเช่น รถยนต์พลังงานไฟฟ้าไม่ว่าจะเป็นไฮบริดปลั๊กอินอะไรก็แล้วแต่ และในอนาคตยังจะไปถึงเกี่ยวกับเรื่องของรถยนต์ที่เป็นพลังงานไฮโดรเจน ก็แสดงว่าการพึ่งพาน้ำมันดิบและน้ำมันสำเร็จรูปนั้นก็มีแนวโน้มที่จะลดน้อยถอยลงนะฮะถึงแม้ว่าอาจจะใช้เวลาอีกหลายปีก็แล้วแต่แต่ก็ไม่ใช่ว่าน้ำมันดิบนี้หรือว่าน้ำมันบนโลกใบนี้จะไม่ใช้กันอีกต่อไปเลยเพราะว่ายังมีอีกกิจการและอีกหลายอุตสาหกรรมที่จำเป็นต้องใช้น้ำมันอยู่วันยังค่ำนะครับนั่นแหละครับก็เลยทำให้ตอนนี้การแข่งขันที่รุนแรงการเกิดใหม่ของอุตสาหกรรมใหม่การเกิดการเปลี่ยนแปลงไปของพฤติกรรมของผู้บริโภคนโยบายของรัฐบาลที่มุ่งที่จะลดโลกร้อนก็เลยทำให้กำไรอาจจะไม่ดีเหมือนกับเมื่อ100 ปีที่ผ่านมานะครับซึ่งเชลก็เป็นตัวอย่างที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้แล้วก็เกิดการขายกิจการออกไปก็เลยมีคำถามเกิดขึ้นครับว่าตกลงเชลเขาจะไม่อยู่ในอาเซียนแล้วใช่หรือไม่นะครับอันนี้ก็คงต้องรอ <laughs> ให้มีการแบบว่ายืนยันกันอีกทีนะครับว่าตกลงแล้วจะมีหรือไม่มีกันต่อไปนะครับ